อร่อยมากนะเจ้าแต่หายากมากวันนี้ได้แค่นี้เองเจ้าได้นิดเดียวเอง กินให้พอหายยากเจ้าเดี๋ยวเราจะเอาลงไปคั่วแล้วเจ้า สวัสดีเจ้าเงงาเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้าวันนี้เรา ขึ้นดอยมาเหมือนเดิมเจ้า นี่ มามัดข้าวเพื่อเตรียมเตรียมที่จะไปโม่ข้าวเจ้าแต่วันนี้เราจะมี มาจับแมงมันคล้ายๆกับแมงตั๊กแตนนะเจ้าเดี๋ยวจะจับมือพอด้วยเจ้า เจ้าตอนนี้เราเอาก็กล่องข้าวหรือว่าแล่มข้าวเก็บข้าวไปตัวหน่อยเจ้าแล้วก็ไปไล่เก็บแมงมันมาตัว ตอนนี้อยู่ใน อยู่ในนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้คือพอดีกว่าว่ามัน นี่เจ้าแมงมัน มันมันจะเป็นเหมือนกับ ตั๊กแตนนะเจ้านี่ แต่ว่ามันอร่อยมากนะเจ้าหายากมากตัวเจ้านี่ เป็นเป็นตัวแบบนี้อ่า แบบนี้เจ้าคือ เหมือนกับแบบว่ามันเป็นตั๊กแตน <laughs> แต่บุ้งว่าที่อื่นเป็นห้องว่าอย่างนะเจ้าแต่ว่าที่บ้านง่ายๆเป็นห้องว่าแมงมันเจ้าเนี่ย ตัวมันจะมีตัวสีเขียวแล้วก็มีตัวสีน้ำตาลเจ้านี่เดี๋ยวเราจะเก็บต่อนะเจ้าแล้วตอนเย็นเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้พอนะเจ้า ตอนตอนนี้ง่ายๆขึ้นมาอยู่ข้างบนเจ้า แต่ข้างล่างเห็นวิวข้างหลังสวยงามมากเลยเจ้าเดี๋ยวจะให้ดูวิวงามๆด้วยเจ้า นี่เจ้า วิวสามร้อยหกสิบองศานี่ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนดอยจุดสูงสุดนะเจ้าที่เห็นอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าไกลๆตรงพุ่นนะเจ้ามันจะเป็นหมู่บ้านบ้านน้ำมินแล้วก็เป็นโรงเรียนนะเจ้า จะเห็นอยู่สองหมู่บ้านเลยเจ้าวิวสวยมากภูเขาข้างหน้าเขาห้องว่าดอยนางเจ้า นี่ ได้หันมาอีกด้านหนึ่งแหลมๆผาจุมเปียงนะเจ้าอยู่ตรงไหนก็ยังเห็นอยู่นะเจ้า วิวงามขนาดเลยเจ้า นี่เจ้านี่คือแมงมัน แมงมันหรือว่าตั๊กแตนแต่ว่ามันอยู่ในต้นข้าวหน่อยเจ้าบ้านบ้านเงี้ยเปิดห้องว่าแมงมันแต่เราบอกว่าที่อื่นเปิดห้องว่าไอ้อย่างนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะเอาลงไปคั่วนะเจ้า อร่อยมากนะเจ้าแต่หายากมากวันนี้ได้แค่นี้เองเจ้าได้นิดเดียวเอง กินให้พอหายยากเจ้าเดี๋ยวเราจะเอาลงไปคั่วแล้วเจ้า นี่ได้แล้วเจ้าคั่วแมงมัน <laughs> ได้แค่นี้เองปีนี้เนาะมันมีน้อยนี่เจ้าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เจ้าออกมา เราก็จะคั่วกินกันที่ไร่เลยเจ้านี่ มันอร่อยนะเจ้า หายากเนี่ย ทุกคนเห็นแล้วได้แย่งกันกิน บ่มีเกลือใส่บ่เป็น นี่ <laughs> กินโชว์หนึ่งตัวนะเจ้าเดี๋ยวเราจะได้เอาไปแบ่งให้คนอื่นเขาท่าพออยู่พุ่นเจ้า <laughs> ท่ากินอันนี้เจ้าแมงมัน อร่อยมาก กล้าคนคั่วขอสองตัว <laughs> อร่อย ตอนตอนนี้แม่ครัวเพิ่งเคยจะทำกับข้าวนะเจ้ากับข้าวแมลงเนาะสำหรับเวลาทำงานเสร็จแล้วนะเจ้า อืม ตอนนี้เป็นคั่วลาบเจ้า <laughs> ตอนนี้เราก็คั่วลาบ กับข้าวแมลงเจ้า อืม นี่อันนี้คือ ได้หันกับเจ้า อันนี้เขาห้องว่า หมากน้ำต้นนะเจ้าคนคนเหนือเป็นห้องว่าน้ำต้น หรือว่า ลูกน้ำเต้านั่นเองมันก็จะเป็นแบบนี้เจ้า พอพอมันแก่เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทำเป็นกระบวยเจ้า สามารถตักน้ำ นี่ สามารถเอามาตักน้ำใจได้นี่เป็นแบบนี้เลยเจ้า เอาเอามาทำมาแทนเป็นขันน้ำเนาะ ก็สามารถเอามากินได้ตักน้ำ แบบคนคนสมัยก่อนนะเจ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นจะใจแบบนี้กันเลยเจ้า แต่หาดูยากแล้วนะเจ้า แต่ว่าสวนนี้ยังมีอยู่เจ้างามขนาดเลยเจ้า วันนี้ง่ายๆกับพามา <laughs> เก็บแมงมันนะเจ้า แต่ว่าแมงมันนี่มีบัดนักมีน้อยเดียวนะเจ้าบ่สำเร็จเนาะปีนี้มีน้อยมากๆเพราะว่ามันหายากนะเจ้าสำหรับวันนี้คลิปนี้ง่าฝากไว้ตัวเด้อเจ้า จะได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ง่ายๆตัวเด้อเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบายไปแล้วเจ้า ไปกับ กระบวยงามๆจะอยากได้อ่ะขโมยที่บ้านดิก้า <laughs> หม้อขนาดเลยเจ้าตรงน้ำ น้ำก็เย็นหม้อขนาดเลยเจ้า ไปแล้วไปแล้วนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้า